สวัสดีครับ เจอกับ Tae Channel นะครับ นี่ครับ ก็ฤดูฝนนะครับ ฤดูนานะครับ ก็ทุกปีนะครับ ก็จะเอางัวมาไว้อยู่บ้านสวนนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบซุมื้อครับ ยุงก็สิเริ่มมาแล้ว มุ้งก็กางแล้วนะครับ ขยายคอกไปอีกจักคอกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ขยายไปอีก เพราะว่าปีนี้มีงัวน้อยนะครับ มาเพิ่มมาอีกเป็นเจ็ดโตนะครับ ก็เลยขยายคอกครับ นี่ครับ ท่านได้ ข้างๆ มันเริ่มไถแล้วครับ ท่านได้เริ่มหว่าน เมื่อวานก็ นี่ครับ ตรงนี้ก็ตรงที่เลี้ยงวัวนะครับ บ่ได้ไถครับ ไม่ได้ไถไว้ตั้งแต่สงกรานต์ครับ ถ้าไถไว้ตั้งสงกรานต์ หญ้ามันก็สิขึ้นดีกว่านี้ครับ แต่ว่านี่ก็เอาให้งัวมาเล็มแล้ว เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ นี่ก็จะเป็นหญ้านะครับ หญ้าในก็ยาวนะครับ ช่วง บ่ถือว่าพายุนะครับ แต่ว่าเป็นช่วงที่ฝนกับมีลมมานะครับ เฮ็ดให้หญ้ามันล้มหมดแล้วครับ เฮ็ดให้เนี่ยครับ ลมมาครับ เฮ็ดให้มันล้มหมดแล้วครับ ถ้าได้มีโอกาสสิได้ตัดครับ แบบนี้เป็นพันธุ์ได้แล้วเด้ครับ นะครับ เป็นพันธุ์ตัดมาให้วัวกินได้แล้วนะครับ โอ้ ฝนมาแฮงดีครับ มาตกมาเกือบซุมื้อครับ อาทิตย์นี้ ทำให้ชุ่มฉ่ำเลยครับ หญ้าก็ขึ้นดีครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนเนาะครับ ที่เอามาปลูกไว้ตั้งแต่ซื้อพันธุ์มาแต่ว่าบ่แม่นจัก 3-4 ปีแล้วครับ 3-4 ปีแล้ว ลองปลูก ปลูกขึ้นดีอยู่ครับ แต่ว่าช่วงนั้นฤดูแล้งมันขาดน้ำเนาะครับ ท่อนพันธุ์ก็สิเหลือ <laughs> ส่ำนี้แหละครับ ที่ปลูกมา ได้พอจักเจ็ดแปดหลุมนี่ครับ ก็เลยเอามาขยายพันธุ์ต่อ มาขยายพันธุ์อยู่กับหญ้าในนะครับ ก็สิกำลังขึ้นนะครับ เนเปียท้ายเขื่อนนะครับ ดูครับ ปลูกหลายหลายหญ้านะครับ พอดีเห็นมันเหลือนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ นี่บ่ขึ้นเลยครับ เหลือแต่ตอนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ปีท้ายเขื่อนนะครับ คือจั่งอ้อยนี่นะครับ ขึ้นดีแล้วครับ ใบ ลำต้นยาวนะครับ ก็สิได้ตัดก็เกือบ 2 เดือน 3 เดือนหมดครับ ช่วงปลูกแรกนะครับ ของเนเปียท้ายเขื่อน ดูบรรยากาศครับ อยู่นา อยู่นี่ก็ทันได้ไถครับ ปล่อยให้เลี้ยงงัวก่อนครับ หว่านนาอื่นก่อนครับ จั่งสิได้มาไถกับหว่านนานี้ หม่องนี้ก็สิปลูกหว่านข้าวเนาะครับ หว่านข้าวเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกๆ ปี จะมีแค่สามไฮ่นี่นะครับ มีไฮ่นี่ครับ ไฮ่กลาง แล้วก็ไฮ่ถัดไปที่จะไว้เลี้ยงงัวนะครับ ที่เหลือก็หว่านข้าวครับ เก็ดข้าว ก็ประมาณ 7 ไร่นะครับ มันสิมีสองไฮ่อยู่ข้างเทิงนี่ครับ แล้วก็สามไฮ่อยู่นี่ อยู่นี่ก็มาปลูกหญ้าเรียบร้อยแล้ว ก็งัวประมาณ 18 ตัว ประมาณเกือบ 10 ไร่ครับ ก็พอได้อันนี้อยู่ครับ พอให้มันได้ย่างซื่อๆ นะครับ ดีกว่าบ่ได้ย่างไว้ขังคอกเลยครับ หญ้าก็พอมีให้อยู่ หญ้าก็มีให้ อีกเดือน 2 เดือนก็หญ้านำคูแทครับ เสริมกับหญ้าเราปลูกไว้ เอาครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ บรรยากาศอยู่บ้านสวนนะครับ ฝนก็ตกช่วงเช้าๆ นะครับ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิตกอีกบ่ <laughs> ช่วงนี้ฝนดีครับ ฝนมาถี่ซะเหลือเกิน ตกเกือบทุกวันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับ Tae Channel นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ